มาดูเรื่องนี้กันหน่อยไม่ต้องพูดเยอะค่ะ มีเรื่องปสดจนได้ ว่าแต่ลิซ่าจะเคลื่อนไหวทำอะไรใดๆ ก็มีเรื่องให้เป็นต้องเป็นข่าวตลอดเวลาค่ะ ในสังคมเกาหลีใต้ว่าโดยชาตินิยมไม่ยอมรับชาติอื่น จนค่ายดังยักษ์ใหญ่นะคะ สื่อเกาหลีใต้เขียนข่าวใส่ร้าย fake news เพื่อที่จะเป็นเอ่อโปรเจกต์ล้มลิซ่าศิลปินต่างชาติ ซึ่งแน่นอนว่าดังกว่าไม่ได้ดีกว่าไม่ได้ ล่าสุดมีเรื่องนี้เกิดขึ้นก็หลังจากที่มีทีเซอร์ World Tour Deadline ได้ปล่อยออกมาก็มีดราม่าเกิดขึ้น ว่าค่าย วาย จี นั้นกันซีลิซ่าในฐานะศิลปินต่างชาติ อย่างลิซ่าเองก็มีซีนที่ออกมาน้อย สอง วิเท่านั้นค่ะแฟนๆชาวไทยและต่างชาติต่างก็ดูออกนะคะว่าเกิดอะไรว่าเป็นอะไรขึ้น ต่างก็ออกมา react แสดงความคิดเห็นกันต่างๆนานา แน่นอนว่าในทัวร์นี้วิวสวยสมาชิกสวยวิวดีไวฟ์ดี ปังปุริเย่จึงสะอึง แต่ก็มาติดตรงที่ลิซ่ามีซีนน้อยนี่แหละค่ะ แล้วทีนี้ทางสื่อต่างประเทศสื่อไทยอินเตอร์นานาชาติต่างก็ตีข่าวนี้รวมถึงสื่อเกาหลีใต้ด้วยเช่นกันก็ออกมาตีข่าวเขียนบทความว่าลิซ่ามีซีนน้อย และทีนี้ก็ยังมีสื่อ Vogue Thailand ของเราค่ะ ก็ออกมาตีข่าวเขียนบทความเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งเนื้อหาข่าวเนี่ยค่ะก็เป็นแบบปกติทั่วไปก็ได้เขียนแบบอ้างอิงข้อเท็จจริงที่ไม่ได้ดูหมิ่นสมาชิกใดๆ ในบทความเลยนะคะก็มีแฟนๆได้มีการแชร์กันออกมาบนโซเชียลมีเดียว่าคิดว่าทำไมมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าที่ไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังในกรณีของ blackpink สมาชิกแต่ละคนก็ถือว่ามีฐานแฟนคลับไปทั่วโลกนะ ในการนำเสนอสมควรที่จะได้รับความสำคัญสูงสุด ไม่เพียงแต่ว่าความยุติธรรมของศิลปินเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับภาพลักษณ์ของเอเจนซี่ด้วยบทความของเราก็จะเป็นประมาณนี้ แต่ชาวเน็ตเกาหลีใต้กลับมีความรู้สึกว่าเอ่อเหยียดเชื้อชาติ แล้วก็ต่อต้านต่างชาติต่อต้านลิซ่าเหมือนเช่นเคยค่ะ เรื่องนี้ ก็มีความรู้สึกว่าชาวเน็ตต่างชาติต่างก็ react ฉ่ำๆเลยบอกว่าอ๋อมาคืนลิซ่าให้กับประเทศไทยกันเถอะ เพราะแบบนี้ไงถึงชอบวงกรุ๊ปที่ไม่มีต่างชาติ ไทยแลนด์ทำไมถึงชอบแต่ลิซ่าเหยียดศิลปินเกาหลีหรอ พาพวกกลับประเทศคุณไปเลิกทำตัวเป็นเหยื่อ หยุดมาเป็นประเทศด้อยพัฒนา เมื่อสมาชิกชาวจีนได้รับความนิยม พวกเขาก็จะไปจีน ซึ่งนั่นก็กลายเป็นปัญหา เมื่อมีสมาชิกชาวไทยก็ได้รับความนิยม แฟนๆในประเทศของเขาก็รู้สึกว่าตนเองนั้นเป็นเหยื่อ และนั่นก็กลายเป็นปัญหา เขาจะไม่เลือกคนไทยตั้งแต่แรกแล้วมันผิดพลาดอย่างสิ้นเชิง ซึ่งหมายความว่าอนาคตอาจจะไม่เลือกคนไทยอีกนะ มันทำให้เกิดการโต้เถียงกันไปโต้เถียงกันมา งั้นควรหยุดเพิ่มสมาชิกที่เป็นคนญี่ปุ่นเพิ่ม เลือกแค่คนเกาหลีก็พอมันน่ารำคาญ ตรงที่มีสมาชิกต่างชาติมาด้วยนี่แหละ ถ้าจะก่อเรื่องเหมือนกับคนจีนทุกครั้งก็เอาลิซ่าสมาชิกชาวไทยออกไปเลย บางส่วนก็ฟาดกลับนะคะว่า บทความประเทศไทยไม่ได้ พูดจาไม่ดีเกี่ยวกับสมาชิกคนอื่นๆเลยนะ พวกเขาแค่ผิดหวังเหมือนกับสมาชิกคนอื่น ได้ออกอากาศส่วนลิซ่าเองก็เป็นสมาชิก ส่วนก็มีผู้เกลียดชังที่ไม่ยอมรับลิซ่า ก็กลายเป็นสิ่งที่สำคัญที่เธอนั้นสมควรที่จะได้เลือกปฏิบัติที่ดีกว่านี้ ก็สามารถตกเป็นเหยื่อเป้าหมายการเหยียดเชื้อชาติ แล้วก็มีชาวเน็ตเกาหลีใต้บางส่วนค่ะได้ออกมาแคปเนื้อหาบางส่วนนะคะ แล้วก็ได้ส่งไปที่ช่องโทรทัศน์ชื่อดังประเทศเกาหลีใต้กันด้วย ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกันบ้าง react แสดงความคิดเห็นกันได้เลยค่ะ